Magnolia's Diary สมุดบันทึกของแมกโนเลีย 2 ปีที่สูญเสียไปได้อะไรกลับมา แมกโนเลียได้อ่านกระทู้หนึ่งที่ชวนสนทนากันในเว็บบอร์ด พูดถึงช่วงเวลา 2 ปีที่มีโควิด-19 ระบาดอยู่นับตั้งแต่ปี 2563 จนถึงปัจจุบัน มีทั้งคนที่สูญเสียและคนที่ได้มา แต่ดูเหมือนว่าคนที่สูญเสียจะมีมากกว่า สูญเสียทั้งเงิน งาน โอกาส และความรู้ความสามารถบางอย่างหายไป รวมทั้งเสียสุขภาพจิต เนื่องจาก work from home หรือเรียนออนไลน์ ขณะที่บางคนได้มาก็มี เช่น คนที่ทำงานด้าน IT เล่าว่าตนมีลูกค้าเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว เพราะคนหันมาใช้ IT ในชีวิตประจำวันกันมากขึ้น ไม่กระทบการงาน แถมรายได้ยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย หรืออาชีพไรเดอร์ ส่งอาหารหรือส่งของก็ดูจะคึกคักมากกว่าก่อนโควิด เนื่องจากคนไม่กล้าออกจากบ้าน ก็เลือกที่จะกินช็อปใช้ผ่านแอปพลิเคชันแทน และเจ้าของธุรกิจขนส่งก็ดูจะได้กำไรกว่าเจ้าของสินค้า บางคนสูญเสียความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเพื่อน คนรัก และครอบครัว เพราะความไกลกัน ยังไม่รู้ว่าจะกลับคืนมาเมื่อไหร่ และจะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่ แน่นอนในสถานการณ์โรคระบาดไม่มีอะไรดีอยู่แล้ว แต่เราไม่อยากให้มองการสูญเสียโอกาสเพียงอย่างเดียว หากมองมุมกลับกันใน2ปีที่ผ่านมานี้ มีใครได้อะไรกลับมาบ้าง บางคนได้ทบทวนตัวเองว่าถึงเวลาที่จะเกษียณตัวเองหรือยัง เช่น ทนความกดดันของบริษัทไม่ไหว เด็กรุ่นใหม่เก่งไอทีกันเหลือเกิน คนรุ่นเก่าก็หมดไฟที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆแล้ว เป็นช่วงเวลาของการแสวงหาอาชีพหลังเกษียณ หรือช่องทางหารายได้ใหม่ บางคนค้นพบความสามารถใหม่ๆของตัวเอง อาจจะไม่ได้เป็นพรสวรรค์ในทันที แต่ลองผิดลองถูก พัฒนาฝีมือตนเองไปเรื่อยๆ กระทั่งเป็นความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เช่น ร้อยวันพันปีไม่เคยเข้าครัวเลย แต่เมื่อกลัวโควิดก็ต้องทำอาหารเอง นอกจากกินเองแล้วยังบังคับให้คนในบ้านช่วยกินด้วย จากไม่อร่อยก็รู้สึกอร่อยขึ้นมาในวันหนึ่ง ขณะเดียวกันคนที่ทำอร่อยอยู่แล้วก็ได้ฝึกปรือฝีมือมากขึ้น จนทำขายมีรายได้เสริม บางคนเข้ากลุ่มปลูกต้นไม้ กลุ่มแต่งห้อง จนเสพติดและทำตาม จนกลายเป็นคนชอบอยู่บ้านขึ้นมาซะอย่างนั้น วันๆชอบแต่ของแต่งบ้าน หรือแม้แต่ต้นไม้ก็สามารถช็อปออนไลน์ได้เช่นกัน อย่างปีแรกของโควิด แมกโนเลียก็ผ่านจุดๆนั้นมาแล้ว ซื้อโน่นซื้อนี่ทั้งที่ของเดิมก็มีอยู่แล้ว ส่วนของเก่าก็ยกให้คนอื่นไปใช้ต่อ และดูมีน้ำใจ อยู่คนเดียวมีเก้าอี้นั่ง5ตัว ยังไม่รวมโซฟา จนห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ไม่มีที่จะวางของ แม้แต่ผนังยังไม่ว่าง จากที่คิดว่าจะเป็นมินิมอลกลายเป็น maximal ไปเลย เท่านั้นยังไม่พอ หมดไปไม่รู้เท่าไหร่กับคำว่าเลี้ยงง่าย ของคนขายต้นไม้นานาพันธุ์ พอเอากลับมาเลี้ยงที่ห้อง ในช่วง2 ปี ก็มีต้นไม้ที่จำชื่อไม่ได้ ตายไปก็เยอะ ที่ระเบียง ในห้องน้ำ มีต้นไม้หมด จะไปไหนก็ไม่อยากไปหลายวัน เพราะกลัวต้นไม้จะไม่รอด แม้แต่กระบองเพชรที่ว่าทนทน ยังอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังลามไปปลูกต้นไม้และจัดห้องที่สำนักงานด้วย แมกโนเลียทำงานมา10 กว่าปี ไม่เคยจัดโต๊ะทำงานเลย เพิ่งตัดสินใจใช้ช่วงเวลานี้จัดแจงเรียบร้อยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อย่างที่บอกล่ะค่ะว่า สิ่งเหล่านี้ทำให้คนอยากอยู่บ้าน ดูแลบ้านมากขึ้นกว่าเก่า อยากมีมุมโปรดของตัวเอง อยากถ่ายรูปอวดโซเชียล ความสุขมันอยู่ตรงนี้เอง บางคนถือโอกาสกลับมาตั้งหลักที่ภูมิลำเนาเดิมก็มี เริ่มต้นชีวิตใหม่ เปลี่ยนทำเลที่อยู่ใหม่ วิถีชีวิตใหม่ อาชีพใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ค้าขาย หรือธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัว เรียนรู้วิถีพอเพียงได้ลึกซึ้งและเข้าใจมากขึ้น บางคนได้ดูแลตัวเอง ทั้งเรื่องหน้าตา ผิวพรรณ สุขภาพกาย สุขภาพใจให้ดีกว่าเดิม ได้โอกาสไปทำศัลยกรรมหน้าใหม่ ออกกำลังกายฟิตหุ่นเพื่อทูพีท หรือแม้แต่ช่วงเวลาที่ไม่มีงานทำ บำบัดใจด้วยธรรมะก็มีนะคะ คุณล่ะคะ 2 ปีสูญเสียอะไรไป และได้อะไรกลับมาบ้าง